ระวังรอเฟกแห้งครับ
ไอ้ตรงนี้สีอะไร
ระวังรอเฟกแห้งมันก็หมดเลยเพราะได้ได้อย่างเดียว เราก็ทำการประดับพลอยนะครับ งานประดับพลอยตรงไหนมีรูติดพลอยได้ครับติดพลอยหมดเลย
ชีวิตเราจะได้มีเพชรนิลจินดา
นะ
มีเงินมีทอง
แต่เสียดายที่ในการหล่อพระองค์นี้
มีเพชรนิลจินดา
ไม่ไม่สามมันมีรูที่ตันตัน ตันข้างไม่ตันข้างเลยเราก็เลยประดับพลอยสองฝั่งไม่ได้ก็เลยจำจำเป็นต้องไม่ประดับพลอยนะครับแต่ได้ก็ได้
เอาแบบเอาเอาแบบ
หล่อไม่สวย แพงก็แพง ครับน้องอ้อนนะครับบอกว่า องค์นี้ให้โชคให้ลาภมาเยอะแต่ก็ไม่เคยทำอะไรให้ท่านเลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสเลิกงามยามดี พามาปิดทองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออะไรบ้างเธอที่ขอไว้อะ
ก็
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนะคะ
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ก็สัญญาไว้เป็นปีนะ
ปีหนึ่งค่ะ <laughs> ปีหนึ่งบอกท่าน
<laughs>
ว่าหนูจะปิดทองให้
อืมวันนี้ก็ได้สมใจเลยครับ
ได้มีโอกาสแล้วค่ะ
No I don't know ใช่ไหม
I know แต่ I don't know เพราะมันไม่ know แล้วมันก็กลายเป็น no
ส่วนนี้ครับก็ทำการปิดแผ่นหน้านะครับที่พญานาคก่อนเดี๋ยวจะทำการลงน้ำยาที่พระพุทธรูปต่อไป
อืม ให้พลัง
แต่ว่ามันมันเป็นร่อง
ใหญ่โตมโหฬาร
น้องแบมครับมาปิดมาถึงปุ๊บก็ลงน้ำยาที่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ปิดทองกันเดียวเงียบๆไม่สนใจใครทั้งสิ้น แถมยังตั้งกล้องถ่ายตัวเองด้วยนะ โธ่ชีวิตของแบม อธิษฐานดีๆ นะครับปู่ชีวกนะครับ วันนี้ตักกี้สามารถว่างแล้ว มาปิดทองได้หลังจาก ห่างหายไปนาน
กลับมาอีกทีเฟกเปลี่ยนสีแล้ว
ไม่ ไม่ไม่อยากปิดทองเลยหรืออยากจะมาไม่ได้ใช่ไหม
อยากค่ะแต่ว่าติดธุระอยู่ช่วงนี
ด้วย ความจำเป็นทางชีวิตนะครับ
้
วันนี้ก็มา ลงน้ำยาเอง เดี๋ยวจะปิดทองให้สวยงาม อ๋อมีนี่ด้วยเนี่ยอ๋อนี่นี่
ใช่ใช่เขามีเอ่อเขาเรียกถาดยา
ถาดยาอ๋อ
ถาดยาของผู้ชีวก
ปู่ชีวกนะครับ เดี๋ยวถาดยาก็ปิดทองชนิดนึง นะ แล้วก็มีคนให้กำลังใจนะครับ พี่เป้พี่เป้พี่เป้ไม่ทำเลยเหรอวันนี้
เอ่อ
รอปิดทองอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อดีมาก
รอปิดทองค่ะใช่ ติดพลอยไปหน่อยนึงแล้ว
<laughs> งานยากๆให้เขาทำไปก่อน
จ้า
งานพวกเลอะๆให้เขาทำก่อนเนี่ย
จ้าใช่รอรอแป๊บนึง
เราทำงานสะอาดสะอาดหน่อยอืมดีมาก
ทำทำทำแต่งานสวยงาม
อันนี้งานละเอียดนี่งานละเอียด
งานละเอียดงานละเอียด เดี๋ยวมาดูครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน ครับ เราปิดแผ่นเงินนะครับ ตรงกลางจะเป็นเส้นทองซ้ายขอบคอเป็นเส้นเงินนะครับ นี่อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
เดี๋ยวนี้นายไม่กลัวเราแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้นายไม่กลัวแล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อว่าด็อกเตอร์จะทำได้
ตอนเราผมยาวนายกลัวเรา
โอ้โห นี่คุณนายอ้อนกำลังปัดเพื่อความสวยงามครับ นี่ดูดูฝีมือดูดูน้ำหนักดูน้ำหนัก เดี๋ยวคนไม่เห็นหน้า
อืมไม่ชอบให้ออกกล้องกลัวกล้อง
ก็มันน่ากลัวจริงนะคะ แล้วตอนนี้ที่มืดยังกลัวเลย ตกใจหมดเลย
อ่ะโอ้โหแป๊บเดียวนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่สนใจใครเลยทำอยู่คนเดียว ไม่แบ่งใครด้วยไม่เรียกใครด้วย <laughs> สวัสดีครับกำลังสนุกสนานกับการประดับพลอยนะครับประดับพลอยและเขียน เขียนแต้มสีครับแต้มสีเขียวเพราะว่า บางที่ติดพลอยไม่ได้ครับ เราต้องเอาสีอะคริลิกสีเขียวมาเติมเป็นไงคุณนายนัท ลูกนานไหม
หนุ่มนั้น
ไม่เคยได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ปิดทองปิดมาแล้ว
ไม่ปกติเนี่ยคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เพราะว่าสายตาไม่ดีแล้วเออแต่พอติดแล้วก็ชอบ
นะเพลินนะเพลินเลย ไม่ได้ครับเราไม่ได้ซื้อพลอยสีเขียวมาวันพุธนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะซื้อพลอยสีเขียวมาประจำวันให้ได้ครบเจ็ดสีเลย เอาละครับวันนี้จะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ครับที่คุณนายเป้ครับ นานๆมาทีแล้วลงทุนนอนทาสีนะครับ ตัก นอนทาสีเลยวันนี้ดูดินี่ดูดิ
เป็นคนสุภาพ
ดูสุภาพเรียบร้อยมากหมอบหมอบกราบทาสี
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
เราจะลงที่องค์ฐานองค์พระนะครับ นี่เดี๋ยวจะปิดปิดทองครับปิดทอง เราดูคุณนายนี่คุณนายท่าโอ้โหท่านี่สวยมาก <laughs> นานๆมาที
ตัวไหนที่ทำให้น้ำยามีความชื้นพี่แก้ว ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ต้องไม่ให้ทองไม่แห้งไป นี่ก็อาจจะ ทำได้ยัง นี่ค่ะ
เพราะบางทีถ้าองค์ใหญ่อะ ช่วงที่เราเหมือนปิดปลายๆก็จะปิดไม่ทันแต่ถ้าน้ำยาแบบมีความชื้นได้นานอะ
การทำการปิดทองที่ฐานอยู่ นี่สมาชิกใหม่คือน้องแอนนี่สวัสดีครับวันที่น้องแอนเกิดวันพุธกลางวันพอดี
กลางวันพอดีค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่า แต่ถ้ามาถ้ามาเร็วเนี่ยได้ปิดได้ประดับพลอยด้วยเพราะเราประดับพลอยแล้ว
ไม่ทันมาไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำฐานได้ได้มั่นคง ได้มั่นคงกันต่อไปในอนาคต อ่ากำลังลงน้ำยาที่องค์พระอยู่นะครับเดี๋ยวจะที่จีวร เดี๋ยวจะปิดทองแล้วมีสมาชิกใหม่ น้องสปายวันนี้ พาพามาถึงนี่จนได้ใช่ไหม
ครับ
บุญนำพามา
จนได้จนได้
ตั้งใจมาหลายครั้งว่าจะมาว่าจะมา
ต้องมาให้ได้
แล้วได้ลองไปแล้วครั้งหนึ่งที่ รัศมี
ที่ <laughs> ครับ
นะ จำได้ไหมแต่อันนี้เรานี่อันนี้
ที่โรงเรียน
อันนี้เรา
อันนี้อันใหญ่
เรา มีการตกแต่งมีการ
โอ้มีหลาย
มีการออกแบบให้มีลวดลาย
สวยมากครับ
อันนี้น้องน้องน้องแน่นอนน้องปาล์มน้องปาล์ม
ครับ น้องฟาร์มครับ
วันวันซ้อมไปดูไม่เห็นไง ไม่เจอ
อ๋อ
ไปตอนไปตอนหลังแล้ว
<laughs> นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเปิดเขาปิดเขาปิดครั้งแรก รัศมีงั้นเดี๋ยว
ก็จะมีก่อน
เดี๋ยวให้มาลงนี้ต่อ
มาลงอันนี้รอ
อ่านะครับเดี๋ยวแล้วก็องค์นู้นเนี่ยมันพุธ
ได้ อันนี้ให้ลงน้ำยาเลยไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอตรงนู้นก่อนรอนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมา รอน้ำยานี้เสร็จมาต่อนี้เลย
เอานะอากระปุกน้ำยา
น้องสปายครับวันนี้ มีบุญได้ถึงเวลาโอกาสและบารมีครับได้มาทำการซ่อมพระซึ่งน้องแอนเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ครั้งที่สอง เรา เราทำการปิดทองพระพุทธรูปปางลำพึง ประจำคนเกิดวันศุกร์นะครับ แต่สปายเกิดวันพฤหัสแอนเกิดวันเสาร์ใช่ไหมพุธอ่าพุธกลางวัน ปางอุ้มบาทนะครับ เดี๋ยวดูว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร ต่อไปเป็นงานปิดทองนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกครับเพราะไม่สวย ถ้าไม่สวยแล้วก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน ดูฝีมือ น้องสปายนะครับในการปิดทอง อ่าเหมือนพวกมืออาชีพนี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะครับ ถูกต้องถูกต้องนะปึ๊บดึงขึ้นไปไล่ขึ้นไปนั่นแหละถูกต้องโอ้โห
นี่เนี่ย
ส่วนน้องแอนก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับ หลังจากห่างหายไปนานจากยุทธภพ เธอก็ยังไม่ลืมวิชาปิดทอง โดยมีคุณนายละเอียดคอยคุม
ขอบคุณที่มาชมคลิปป๊าป๊านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวยๆไง
ขอบคุณครับ